เออสวย
โอ้โหเต็มเต็มเต็ม600 600 600
ลงแขกอ่ะ
โดดทีเดียวนั่นแหละ
เบียมจะมาแล้ว
เบียม
ให้ลูกน้อง
เบียมมาแล้ว
หลง
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเดี๋ยวหา
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เดี๋ยววะ
กูบีเอ็มดาว
อยู่หน้าผมอยู่หน้าเลย
บิวระวังบิวระวัง
กูดึงมาแล้ว
ล็อกขาให้แล้ว
เอ็กบีเอ็มแล้วนะ
ไม่ได้
เอาแล้วบอกเอาแล้วบอก
การมาเดินไปสายแล้ว
จับเดินไปแล้วปอขอคิวช้างไปช้าง
ไปไป
เข้ามาเลย
มันดึงกูมันดึงกู
กูอยู่กับมึงนี่แหละ
รับเน็ตโป่งแล้วโป่งแล้ว
ตายเยอะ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 
น้องโดนเลยเนี่ย
ไปโดนกูยิงมันอยู่กลางโดนมันโดนวิ่งกันหมดแล้วนะเห็นไหมเนี่ย
ตามละตามละ
สวยตรงนี้แหละสวย
ตามซ้าย
มึงโดนตัวละ5-6 พันมึงจะเหี้ยอะไรรอดฮะฮะมึงเห็นเลือดมันไหมมึงเห็นเลือดมันกันไหม
ไปถอดนี้วิ่งทับเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลยเปล่า
เข้าบ้านเลยไปไปไป
ไม่ใช่
ไอ้กูโดนกาไล่ตัดกูโดนกาไล่ตัด
ไป
ไปไปแล้ว
กลับบ้านกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยกลับบ้านเลย
มึงกลับบ้านเลย
ป่วย
ใครตายเกิดมาตายเกิดวิ่งไปเลยทะลุบ้านมันดอก
ไปแล้วค่ะกูเข้ามาแล้วค่ะ
รอดแล้วค่ะ
กูเข้ามาแล้วค่ะกูเข้ามาแล้วค่ะ
กูรอด
เรียบร้อย
กูเข้ามาแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้คนถ่ายคลิปรอดปะเนี่ย
รอดดิ
ตายตรงนี้เดี๋ยว
อ้าวเฮ้ย
เกือบตายเกือบตาย
นอนดีกว่า
บอกว่าวิ่งขอวิ่งทะลุบ้านมาดูหน้าหน่อยดิ
User disconnected from your channel.
เสียเวทำมาหากินไปค่ะ